สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการตั้งใจเอาไว้นะคะว่าปีใหม่อยากจะทำอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรานะคะ การตั้งเป้าเอาไว้ไม่ใช่แค่ในเรื่องของฝ่ายกายภาพเท่านั้น ไม่ได้ในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่านั้น แต่ที่สำคัญสูงสุดเลยคือเรื่องของการที่เราจะให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิต เพราะถ้าพระเจ้าไม่สามารถเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราได้ การงานที่เราทำก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ หรืออาจจะนำให้เราต้องไปทำในรูปแบบที่โลกนี้นำไป อาจจะไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ได้เป็นทางที่จะได้รับพระพรอย่างยั่งยืน และเราไม่สามารถที่จะได้รับพระพรทางฝ่ายกายได้อย่างเต็มที่ ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิต คุณสามารถที่จะทำนู่นทำนี่อีกมากมายได้ เลือกอาหารการกินที่ดี เลือกออกกำลังกายอย่างเต็มที่ได้ แต่สุขภาพที่แท้จริง สุขภาพที่ดีจริงๆ ต้องมาจากพระเจ้าเท่านั้น มีคนมากมายที่ประสบความสำเร็จ มีเงินล้นฟ้า มีคนมากมายที่เข้ายิมทุกๆวัน แต่ในที่สุดแล้วบางโรคเขาไม่สามารถเอาชนะได้เลย แต่เมื่อเรามีพระเจ้า มีความเชื่อในพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ทำอะไรให้กับเราไปแล้วบ้างบนไม้กางเขน เราใช้ความเชื่อง่ายๆ สุขภาพทั้งที่ดีทั้งหมดก็สามารถเป็นของเราได้ นอกเหนือจากตรงนั้นนะคะ ที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิต บางคนก็เริ่มตั้งเป้ามากขึ้นแล้วว่าจะอธิษฐานมากขึ้น จะอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น แต่การอธิษฐานหลายครั้งคนยังไม่เข้าใจว่าอธิษฐานคือทำอะไรยังไงบ้าง ต้องใช้คำศัพท์ไหนบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าโรงลิเกก็ไม่ค่อยได้รู้ว่าข้าพระเจ้าถวายบังคมใช้ไม่เป็นเลย ไม่รู้จะทำยังไง พระเจ้าจะว่าไหมถ้าเราไม่สามารถใช้คำราชาศัพท์ได้เลย และเราจะอธิษฐานยังไงได้บ้าง หลายคนอธิษฐานเพียงแค่ว่าพระเจ้าลูกขอ ขอ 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 พระเจ้าขอนั่นขอนี่ขอนู่นขอไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่รู้ว่าการอธิษฐานจริงๆแล้วมีหลายอย่างมีหลายรูปแบบนะคะ วันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะคะ เรื่องของการอธิษฐาน เราจะได้รู้มากขึ้นว่าปีใหม่นี้ เราจะอธิษฐานอะไรยังไงได้บ้าง ดูด้วยกันนะคะในหนังสือเอเฟซัสบทที่หนึ่ง นี่เป็นรูปแบบนะคะที่เรายกเป็นตัวอย่างเอาไว้ให้ ไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งที่เราต้องไปยืนท่อง ไม่เหมือนศาสนาอื่นๆที่เขามีบทสวด แล้วก็ต้องอ่านตามนั้นทุกประการ แต่นี่เป็นแนวทางที่จะช่วยให้เราสามารถอธิษฐานได้ แต่การอธิษฐานอย่างแท้จริง ต้องมาจากหัวใจของเรา ต้องเป็นภาษาของเราเอง ก่อนที่จะไปดูด้วยกันนะคะว่าข้อไหนถึงข้อไหนบ้าง บอกก่อนนะคะว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ราชาศัพท์กับพระเจ้า ไม่ต้องใช้เพคะพะยะค่ะ ไม่ต้องใช้คำแปลกๆเรากับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กันในฐานะพ่อและลูก ดังนั้นเราสามารถที่จะคุยกับพระองค์ได้เหมือนกับพระองค์เป็นคุณพ่อของเรา แต่เหนือกว่าด้วยความที่เรามีความยำเกรงพระองค์มากกว่าที่เราเคยให้กับคุณพ่อบนโลกนี้กับคุณพ่อบนโลกเรามีความสัมพันธ์แบบที่บางครั้งเราอาจจะกระโดดเล่นกับคุณพ่อ บางครั้งเหมือนเลเนียขี่คอคุณพ่อ บางครั้งเล่นกันแรงๆบ้าง แต่กับพระเจ้าพระองค์เป็นพ่อก็จริงแต่พระองค์ทรงเป็นองค์จอมราชา องค์จอมเจ้านาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เราควรจะมีความยำเกรง ไม่ใช่งอแงอาละวาดใส่พระองค์ได้ง่ายๆ พอบางคนใช้ราชาศัพท์มากๆ เขาก็จะอยู่อีกฟากหนึ่ง คือไม่กล้าแตะอะไรพระเจ้า ไม่ค่อยกล้าคุยอะไรกับพระเจ้ากลับมาเจออีกฟากหนึ่งเราบอกว่าพระเจ้าคือพ่อ ก็ หมดความยำเกรงในพระองค์ไปซะ แล้วก็งอแงใส่พระองค์ง่ายๆ พ่อทำไมอ่ะ หนูขอแล้วทำไมไม่เห็นได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่สมควร เรายังต้องมีความยำเกรงกับพระองค์ เราสามารถที่จะใช้คำศัพท์ตามพระคัมภีร์ได้เลย เรียกพระองค์ว่าพระบิดาก็ได้ แต่นี่คือตามพระคัมภีร์ ในชีวิตส่วนตัวคุณสามารถเรียกพระองค์ว่าพ่อได้ ให้สนิท คุณใช้คำว่าค่ะ ใช้คำว่าครับได้กับพระองค์ด้วย มาดูนะคะ ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบห้า ตรงนี้เป็นตัวอย่างเอาไว้ คุณเอาไปปรับเป็นภาษาของคุณเอง บทที่หนึ่งข้อสิบห้าเป็นต้นไปเป็นตัวอย่างที่เปาโลได้อธิษฐาน และนี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐานให้กับตัวคุณเอง คนรอบตัวคุณได้ทุกวัน เปาโลบอกว่าเหตุฉะนั้นครั้นข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านทั้งหลายได้วางใจในพระเยซูเจ้า และท่านรักธรรมมิกชนทั้งปวง ข้าพเจ้าจึงได้ขอบพระคุณเพราะท่านทั้งหลายไม่หยุดเลย ในเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อท่าน เปลี่ยนใหม่จากข้าพเจ้า เป็นชื่อเราเองได้เลย ท่านเป็นตัวเราเองได้เลยนะคะ ดังนั้นข้อตั้งแต่ข้อสิบเจ็ดเราอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้ ลูกอธิษฐานว่าขอพระเยซูขอพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของลูก คือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงโปรดประทานให้ลูก มีคำว่าจิตใจตรงนี้ พระคัมภีร์บอกว่ามีวิญญาณนะคะ ในฉบับภาษาเดิม มีวิญญาณอันประกอบด้วยสติปัญญาและความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ ถ้าเราอยากจะดำเนินชีวิตไว้ให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิต อยากให้พระเจ้ามาก่อนสิ่งอื่นใด เราต้องมีสติปัญญา อย่างที่โซโลมอนได้อธิษฐานขอไป เมื่อท่านได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาที่จะทำหน้าที่ในการดูแลทั้งประเทศ ท่านจะขอกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีใครเอาชนะได้ ท่านก็มีสิทธิ์ขอ เพราะพระเจ้าบอกว่าให้ขออยากได้อะไรจะให้ ท่านสามารถขอก็ได้ว่า เป็นประเทศที่มีความเจริญมั่งคั่งที่สุดในโลก ตระการตาที่สุด ท่านก็สามารถทูลขอได้ และถ้าพูดตรงๆถ้าเกิดเราบางคนพระเจ้ามาบอกว่าขออะไรก็ได้เราอาจจะเลือกขออย่างนั้น เราอาจจะเลือกขอพระเจ้าลูกขอชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบลูกขอมีเงินมากมายเกินพอลูกขอสุขภาพที่ดีขอมีอายุยืนยาวหรืออะไรต่างๆมากมาย แต่โซโลมอนรู้ดีว่าอะไรคืองานสำคัญในชีวิตของท่าน ไม่ใช่ขึ้นไปเสวยสุขนั่งอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้คนข้างล่างทำงานหน้าที่ของท่านคือการเป็นตัวแทนของพระเจ้าปกครองชนชาติของพระเจ้าดูแล แล้วก็ เป็นตัวอย่างให้กับประชากรของท่าน ดังนั้นท่านจึงขอสติปัญญาเราอธิษฐานขอสติปัญญาได้เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้มีเพื่อแค่ตัวเราเท่านั้นเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อที่ว่าบ้านเราจะรวยขึ้น ลูกเราจะเรียนดีขึ้น สามีเราจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นภรรยาเราจะทุ่มเทให้พระเจ้ามากขึ้นเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อแค่ตัวเราเองแต่ว่าเราต้องการใช้ชีวิตเพื่อที่ว่าพระเจ้ามีแผนอะไรให้กับเรา ในแต่ละวัน ดังนั้นไม่ใช่แค่ว่าวันนี้คุณเป็นสมาชิกคริสตจักรวันนี้ฉันยังไม่มีอะไรทำโบสถ์ไม่ยังไม่มีตำแหน่งอะไรให้กับฉันฉันก็เป็นแค่มาเฉยๆรอวันหนึ่งเดี๋ยวพระเจ้าเรียกให้ฉันเป็นนักประกาศฉันถึงจะเริ่มอธิษฐานขออะไรบางอย่าง คุณเริ่มอธิษฐานตั้งแต่วันนี้เพราะพระเจ้ามีงานให้คุณทำตั้งแต่วันนี้ป้าอ้อเป็นพยานได้ป้าอ้อสามารถที่จะวางมือให้คนหายโรคได้ป้าอ้อเป็นพยานให้กับคนแถวบ้านได้โทรศัพท์คุยกับใครก็สามารถที่จะเริ่มทำงานตามที่พระเจ้าใส่ในใจได้โดยไม่จำเป็นต้องมียศมีตำแหน่งอะไรข้างหน้าไม่ต้องถือธรรมาสน์ไปยืนหน้าหน้าบ้านใคร ไม่ต้องมีไมโครโฟนงานรับใช้ที่พระเจ้ามีให้กับชีวิตของเรามีทุกวัน มีเสมอ และถ้าเราไม่มีสติปัญญาการทำงานของพระองค์จะไม่ง่ายเลยบางครั้งอาจจะลำบากเคยไหมคะเวลามีใครโทรมาขอคำปรึกษา และ ในวินาทีที่เขาถามเรายังไม่รู้เลยว่าจะตอบว่ายังไงแต่ด้วยหัวใจที่เราอยากจะช่วยเขามากพระเจ้าประทานถ้อยคำบางอย่างให้กับเราตอบเขาเสร็จเขาบอกขอบคุณมากในใจเราก็นึกขอบคุณพระองค์ มันเพิ่งมาเดี๋ยวนี้เอง พระองค์สามารถที่จะช่วยได้งานมากมายหลายๆประการที่พระเจ้าให้กับเราไว้ต้องมีสติปัญญาเราอธิษฐานขอสติปัญญาตรงนี้และเราจะต้องมีความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ต้องเข้าใจจริงว่าพระองค์เป็นยังไง เราไม่สามารถเข้าใจผิดๆได้ว่าพระเจ้าจ้องคอยเล่นงานพระเจ้าเป็นผู้ที่นำโรคภัยไข้เจ็บมาพระเจ้าเผาบ้านเพื่อที่จะสอนคุณพระเจ้าให้หมาคุณถูกรถชนเพื่อที่จะจัดการเล่นงานที่คุณทำผิด ถ้าเราเข้าใจพระองค์ผิดไม่มีความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์คุณจะสามารถใช้ความเชื่อด้านอื่นได้ยังไงว่าพระองค์จะดูแลและนำคุณในทุกๆด้านดังนั้นต้องมีความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์รู้จักพระองค์อย่างถูกต้องรู้จักพระองค์อย่างแท้จริง ข้อสิบแปดบอกว่าและขอให้ตาใจเปลี่ยนของท่านเป็นของลูกสว่างขึ้นเพื่อลูกจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ทรงเรียกลูกนั้นพระองค์ได้ประทานความหวังอะไรให้แก่ลูกบ้างและรู้ว่ามรดกของพระองค์สำหรับธรรมิกชนมีสง่าราศีอนุดมบริบูรณ์เพียงไรและรู้ว่าฤทธานุภาพอันใหญ่ของพระองค์มีมากยิ่งเพียงไรสำหรับลูกที่เชื่อตามอำนาจของพระกำลังและฤทธานุภาพอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำในพระคริสต์เมื่อทรงชุบให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายและให้สถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน เราต้องเข้าใจ จำเป็นต้องเข้าใจเลยว่าพระองค์มีฤทธานุภาพขนาดไหนฤทธานุภาพของพระองค์ไม่ได้มีเพียงแค่รักษาคนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ฤทธานุภาพของพระองค์ไม่ได้มีเพียงแค่ทำให้ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวสามารถที่จะดูแลคนเป็นพันเป็นหมื่นได้แต่ฤทธานุภาพของพระองค์ทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากความตาย และไม่ใช่แค่เป็นขึ้นจากความตายแล้ววันหนึ่งตายอีกพระองค์เป็นขึ้นจากความตายและได้รับพระกายใหม่ได้รับพระสิริและถูกยกขึ้นไปนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถานแล้ว นั่นคือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากเราต้องรู้ตรงนั้นอธิษฐานขอตาใจให้สว่างอธิษฐานขอสติปัญญาให้เราได้รู้ได้ประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ เมื่อเรารู้ดังนั้นแล้วนะคะในข้อยี่สิบเอ็ดบอกให้เรารู้ว่าพระคริสต์นั่งสูงขนาดไหน สูงยิ่งเหนือบรรดาเทพผู้ครองเหนือศักดิเทพเหนืออิทธิเทพเหนือเทพอาณาจักรและเหนือนามทั้งปวงที่เขาเอ่ยขึ้น ในประเทศเรา เรามีความ คนอื่นนะคะมีความเคารพในสรรพสิ่งรอบตัวมากโดยเรียกว่าเป็นเจ้าแม่บ้างเป็นเทพบ้างและเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผีเรายังพอใช้พระนามพระเยซูได้แต่ถ้าสิ่งที่คนเรียกว่าเทพล่ะเราจะจัดการยังไงเราจะหลบยังไงจะเลี่ยงยังไงเพราะว่าเขาเล่นของของเขาของสูงของเขาเพื่อที่จะมาจัดการเราเราควรจะกลัวไหมคำสาปแช่งหรืออะไรต่างๆให้เรารู้เลยว่าพระนามของพระเยซูฤทธานุภาพของพระองค์และที่ตั้งของพระองค์ณขณะนี้ที่ประทับของพระองค์สูงเหนือกว่าพวกนั้นเยอะมากมาย ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วไปตรงไหนนะคะที่เป็นสถานที่เขาตกแต่งงามๆไม่ต้องไปยืนอธิษฐานแปลกๆอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปผูกมัดอะไร ไม่ต้องเดินผ่านตรงไหนมืดๆแล้วใช้ภาษาแปลกๆพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะจริงๆแล้วพระองค์คือความสว่างพระองค์ไปตรงไหนความมืดก็ต้องอันตรธานหายไปเราไม่ต้องไปยืนมิดมืดมิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็พยายามอธิษฐานจนกว่ามันจะเปล่งแสงได้เหมือนกับเราเป็นหิ่งห้อยตัวเล็กๆพระองค์ช่วยเราได้มากกว่านั้นเยอะดังนั้นถ้าเราประจักษ์แจ้งเรารู้ถึงพระองค์เราขอสติปัญญาจากพระองค์เราขอการเปิดเผยสำแดงจากพระองค์เข้าใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราสามารถดำเนินชีวิตนี้ได้อย่างมีชัยชนะอยู่เสมอสามารถดำเนินตามที่พระองค์ได้วางแผนเอาไว้ให้กับเราได้สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ได้จัดเตรียมเอาไว้สามารถทำตามที่พระองค์สอนเราเอาไว้ได้ให้เราดำเนินในความรักให้เราทำนู่นทำนี่เราสามารถทำได้เมื่อพระองค์บอกให้ละความกระวนกระวาย เราละได้ เพราะเรารู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ที่อยู่ในเรามากขนาดไหน เรารู้ถึงพระองค์ว่าพระองค์ห่วงใยเรามากขนาดไหน เรารู้ว่าพระองค์ทรงชนะเหนือสรรพสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่พระองค์ชนะและทุกวันนี้เราต้องมาสู้ต่อให้ชนะต่อ พระองค์ชนะแล้ว และพระเยซูเป็นพระเศียรเราคือพระกาย เราเข้าใจตรงนั้น เราไม่ต้องกลัวอะไร ดังนั้นเมื่อเราอธิษฐานขอสติปัญญาตามนี้ ขอความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ ขอให้ตาใจเราสว่าง ได้เข้าใจว่าพระองค์มีมรดกอะไรให้บ้าง ให้รู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์มีมากขนาดไหน นั่นก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่เราจะสามารถเริ่มต้นปีใหม่นี้ได้อย่างมีชัยชนะมากขึ้น ดำเนินตามที่พระองค์จัดเตรียมได้ง่ายมากขึ้น ชีวิตของเราจะเป็นพระพรให้กับคนเป็นอันมาก และเป็นที่ถวายพระเกียรติให้กับพระองค์ได้อยู่เสมอ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างในการอธิษฐานที่พระองค์สอนให้เราได้รู้ นี่คือคำอธิษฐานที่ลูกสามารถอธิษฐานได้เป็นประจำทุกวัน ลูกจะอธิษฐานขอให้สติปัญญาในฝ่ายวิญญาณมากยิ่งขึ้น ขอบคุณพระองค์ที่จะช่วยให้เรามีตาใจที่สว่าง ได้ให้เราได้มีความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ ได้รู้ถึงฤทธานุภาพของพระองค์ ได้รู้ถึงมรดกที่พระองค์มีให้กับเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมมิกชน ขอบคุณพระองค์ที่เมื่อตาใจของเราได้เปิดออกได้เห็นความจริง แม้เพียงเล็กน้อย เราจะฉวยตรงนั้นและก้าวดำเนินไปตามนั้น เพราะเรารู้ว่าการเปิดเผยสำแดงที่พระองค์ให้กับเรานั้นเป็นทีละขั้นทีละตอน และเมื่อเราดำเนินตามนั้น เราจะได้รับมากยิ่งขึ้น และจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจะเติบโตมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้เพื่อให้ทั้งชีวิตของเราเป็นที่พอพระทัยพระองค์ และขอให้ทั้งชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์อยู่เสมอ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน